ปราจีนบุรีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ท่านนะคะ ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ต่อไปนี้ ทรงทำศึกสู้สงคราม
สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้ารับไทยพระราชทานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยมาเป็นปี
ครูอาจารย์พี่เลี้ยงนะครับเจ้าหน้าที่ นะครับทุกท่าน มันดูห้องแบบเป็นทางการไปแล้วก็ ดูมันอะไรอ่ะสมองก่ออายุ 12 ปี สมองโตเต็มที่แต่สมองส่วนควบคุมง่ายเลยที่เราอยู่กับเด็กพิเศษ เด็กที่ประสบกับกรุงเทพเนี่ย เขาเกิดอะไรต่างและช่วงต้นที่ลูกผมป่วยเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้ผมเองเนี่ยตอนที่ภรรยาให้ลาออกตอนปี 2550 พอด้วยอ้าวปรบมือให้หน่อย เอารับปรบมือให้หน่อย ถ่ายรูปค้างไว้ยกค้างไว้
ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
เอามือจับไว้มือจับ
ค่ะมองกล้องยิ้มหวาน
นี่ น่าทานจังเลย นี่ว้าว อ้าว อ้าวเอาไปได้เอาเด็กด้วยนะ รับแจกแล้วแจก
อันนี้ได้อีก2ถ้วยใช่ไหมคะเขายกมาแล้ว